สวัสดีครับพี่น้องผม หลังจากห่างหายกันไปหลายมื้อครับผม มีปัญหากับโทรศัพท์ครับผม ตัวนี้ก็เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับ กล้องโฮมีปัญหานิดหน่อยครับผมวันนี้พาพี่น้องมาเฮ็ดเยาะปลาตะเพียนเลยครับผมเยาะล่อปลาตะเพียนเหรอครับ ไม้ก็เป็นไม้สแกนะครับพี่น้อง คือว่าไม้สแกนี่มันสิใบมันสิบ่ร่วงง่ายครับใบสิบ่ร่นง่ายใช้ได้หลายใช้ได้โดนครับใช้ได้โดนใช้ได้เป็นครึ่งเดือนพุ่นละครับมองไหนปลาหลายๆว่านแล้วก็ปักลงไม้ว่านแล้วก็ปักลงไม้ครับผม ไป ไปเฮ็ดกันเลยครับผม ก่อนที่ปักกิ่งไม้เราก็เคลียร์ข้างฟังให้มันเรียบร้อยกันเด้อพี่น้องเวลาเอากิ่งไม้ออกเหี่ยมจะข้างหญ้าปลามันสิออกครับผม ผมเคลียร์เรียบร้อยแล้ว แนะนำให้เป็นไม้สแกนะครับ ใส่ได้โดนครับ แต่ถ้าบ่มีอีหลีก็เอาไม้อื่นก็ได้ครับวานแค่ข้างสองข้างใบมันร่วงง่ายครับไม้อื่นครับสแกมันโยได้โดนครับผม ไปลงมือปักกันเลยครับผม ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วครับผมเลิกงานค่ำเดี๋ยวผมจะมาอ้อยตอนเช้าพุ่นนะครับถ้าฝนบ่ตกอะถ้าผู้ใดมีเวลาก็เฮ็ดแล้วก็ปักแล้วก็อ้อยเข่าแล้วก็ว่านได้เลยครับประมาณชั่วโมงนึงครับนั่งดูปลามันสิเข้าบ่ครับผมแต่ผมสิว่านเมื่อเช้าละมื้อนี้มันค่ำแล้วเลิกงานมาก็ค่ำครับผมไปลงมือปักครับ พี่น้องเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าแหบ่ใหญ่แนะนำให้ปักใกล้ๆฟังได้อพี่น้อง กิ่งไม้ก็บ่ต้องเอาหลายครับ นี่ผมแหสิบสองศอกครับผม ก็เลยปักไกลได้ครับ กิ่งไม้ก็ หลายแน่จากน้อยครับผม ถ้าแหน้อยเอา ไว้ไกลฟังเดี๋ยวเดี๋ยวออกยากครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาลุ้นนำกันเด้อครับ สวัสดีตอนเช้าครับ พาพี่น้องมาอ้อย ปลาครับ อ้อยเงาะครับ เงาะปลาตะเพียน อันที่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง อ้อยว่าไรครับ เพิ่นใส่ดางอยู่ครับผม พระเจ้ากำลังเก็บกู้ดางอยู่ ปลาตื้นปลาบ่เข้าหรอกครับผม ลองมาอ้อยอันนี้ครับ อันสองครับ ลองมั้งครับ เนี่ยครับ ข้าวเปลือกคุกลำครับผม ตอนนี้ครับ เวลาครับ หกโมงครับ เจ็ดโมงเขาเจ้าสิมาเบิ้ง ไปโยนเข้ากันเลยครับ ข้าวเปลือกก็บ่ถึงโลหรอกพี่น้องหกเจ็ดขีด ทุนมาถึงสิบบาทแล้วครับผม ซื้อมาม่า ห่อละเจ็ดแปดบาทพุ่นนะครับ มาลอง เสี่ยงกับปลาตะเพียนครับผม กินได้ เบิดครอบครัวแบ่งญาติพี่น้องอีกครับผม ถ้ามันเข้าหลายโอ้ยจนได้ขายครับ เดี๋ยวเจ็ดโมงเจอกันครับ เอาพี่น้องได้เวลาทำการแล้วครับ สีว่านเลยครับผม ไอ้ดีมาสองคนเด้อพี่น้องเอ้ย คนเดียว ยากแน่หน่อยครับ อืมอืม อืม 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 ไหนพี่น้องไหน ฮะ โอ้ย ฮะ อันนี้อยู่ครับ ฮะ เป็นไงครับพี่น้องเป็นไง อืม เป็นไงพี่น้องผลงาน คุณนะครับผม โอ้เงียบเงียบแต่ว่ามีปลาครับ เดี๋ยวมันเมื่อวานครับ มันลักกินครับมันนิ่งมันนิ่ง โอ้ยหมาเนี่ยครับผม เดี๋ยวทำการแกะกันครับ เนี่ยครับพี่น้องผลงานห่อ หลายเติบครับหลายเติบ เสียดายอันแรก ไม่ได้อ้อยครับ เพิ่นใช้ดังเขาว่านแล้วครับผม พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผม กินหมูเบิดพอแล้วครับ ได้แบ่งญาติพอแล้วครับผมเนี่ย นี่เพิ่งเริ่มฤดูกาลนะครับ อีก ต่อต่อไปนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย ไม่ต้องเว้าครับ เต็มครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อครับผม แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดติดตามให้ครับ แต่จะพาไปหาอย่างอีกก็ว่ากันไปครับผม สวัสดีครับ เนี่ยครับปักไว้อีกคือเขา มือหน้าเขาก็มาอ้อย ไม้แล้วก็ว่านไม้ครับ ใบสแกนบ่ร่วงง่ายครับผม อยู่ได้นานครับ ไปครับ